สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายนะคะ ฝนมาแล้วนะคะ ฝนมาแล้วนะคะ ลมนะคะ ดูขี้เมฆข้างบน ลมมาจากทางไหน โอ้โห มืด ลมมาแล้วจ้า นกบินกลับรังกันใหญ่เลย อ๋อ ดูลม อืม ลมแรง โอ้ย ขี้เมฆ นี่นะคะ ลอยดำละอองฝนมาแล้วค่ะ ตกแล้วนะคะ นี่นะคะ เหมือนเดิมจ้ะ ยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ ตกแล้ว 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 ตกแล้วจ้า บ้านใครตกมั่งเอ่ย บ้านปุ๊กตกแล้วนะคะ นี่นะคะ โอ้ ลม ลม อะไรเข้าตา ลมพัดอะไรเข้าตา โอ้ย โอ้ย ถอยหลังก่อน ถอยหลังก่อน ฝนเม็ดใหญ่ละ ฝนเม็ดใหญ่ ดูลมตรงนี้ดีกว่า ลมแรง มันก็เย็นดีนะคะ ลมพัดเย็นๆ ลมทางไหน ลมทางไหนเอ่ย ดูสิ แป๊บเดียว ละลายหมดแล้ว จะเป็นน้ำฝนหมดแล้วนะคะ ดู Google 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 รื้อกล่อง Google รื้อกล่อง รื้อกล่องอะไรเขาน่ะ ความซนคะ ไม่รู้เลยว่าฝนจะตงจะตก อืม เอารื้อ อืม ขาดหมดไหม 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 เดี๋ยวฝนจะตกหนักแล้วขาดหมดไหม ไม่เหลือค่ะ เรียบร้อย <laughs> Google อ๋อ ยังไม่พอนะคะ อ่ะ เรียบร้อย หมดแล้วค่ะ จัดการเรียบร้อยหมดแล้ว อืม วิ่งเข้าบ้าน วิ่งเข้าบ้านพ่อค่ะ